มาด้วยความเร็วประมาณ สี่สิบ นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ คืนคันเร่งเบรก อ่า นี่คือระยะเบรกหลัง รถคันนี้มี เอ บี เอส นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเบรกนะ เราจะได้ยินเสียงตึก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 นะครับ คือ เอ บี เอส มันจับปล่อย มันทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือระยะเบรกหน้าเห็นเส้น เอ่อ อยู่ประมาณไหนนะ จำได้ไหม
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
เป็นสถานีแรกในการฝึก นั่นก็คือสถานีเบรก นะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยู่บนท้องถนนนะครับ เราจะใช้ น้ำหนักเบรกกันเนี่ยอาจจะเราเราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยน้ำหนักเบรกที่เราให้ไปเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า แต่ผมบอกคร่าวๆแล้วกันว่าเบรกหน้าเราใช้ประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เวลาเราใช้งานบนท้องถนน ยิ่งถ้าเป็นบิ๊กไบค์เนี่ยเบรกหน้าเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยครับ นะครับเพราะเบรกหน้าเนี่ยเป็นตัวที่เราสามารถหยุดรถได้ดีและสั้นที่สุด นะครับ เบรกหลังเนี่ยเราจะใช้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เพื่อประคองครับ ให้ล้อหน้าและล้อหลังมันสมดุลกัน ถ้าเราใช้เบรกหน้าเยอะเกิน มันมีโอกาสที่รถจะตีลังกาถูกต้องไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเบรกที่ เอ่อเขาเรียกว่าปลอดภัยนะครับ และนุ่มนวลที่สุดเนี่ยเราจะต้องใช้เบรกทั้งหมดสามเบรก นะเบรกแรกก็คือ Engine Brake Engine Brake จะทำงานตอนไหนฮะ change เกียร์ ยกคันเร่งนะครับสองอย่าง แต่โดยปกติก็คือ เราอ่ะจะชินการ change เกียร์ซะมากกว่า แต่ลองฝึกแบบนี้ครับ ยกคันเร่งก่อน ฝึกยกคันเร่งให้ชินเลยครับ ปิดคันเร่งให้ชิน แล้วเริ่มเบรก ยังไม่ต้องไปรีบ change เกียร์ นะครับ สมมุติเราเบรกเนี่ย เอ่อ เบรกด้วยเกียร์สาม ก็ให้หยุดด้วยเกียร์สามก่อน อย่าเพิ่งทดเกียร์ลงมา เพราะว่าการทดเกียร์ลงการ change เกียร์ลงเนี่ย ถามว่ามันช่วยให้ระยะหยุดเราเนี่ยมันสั้นไหมก็สั้นครับ แต่ถ้าบางคนมันไม่ชินอ่ะ มันจะทำให้ระยะหยุดเราไกล นึกออกใช่ไหม แล้วก็อาจจะ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกก่อนครับ ขั้นตอนแรกคือ ปิดคันเร่ง นะครับ พอปิดคันเร่งปุ๊บ เบรกที่สองกับเบรกที่สามจะตามมาคือเบรกหน้าและเบรกหลัง ก็คือ เราจะใช้เบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมๆกัน โดยให้น้ำหนักไปที่เบรกหน้ามากกว่า วิธีการสังเกตครับว่าน้ำหนักที่เราให้เบรกหน้ามากกว่าเบรกหลัง ให้สังเกตโช้คหน้ายุบตัว ถ้าเมื่อไหร่เราเบรกแล้วเนี่ยโช้คมันยุบเนี่ยแสดงว่าเราให้น้ำหนักเบรกหน้ามากกว่าเบรกหลังแล้ว โอเคนะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ ครูฝึกสาธิตให้ดูนะครับว่าระยะเบรก นะครับระยะเบรกของ ไอ้เรื่อง ผมไม่ให้ดู engine brake นะเพราะ engine brake นี่คือการผ่อนคันเร่งเฉยๆใช่ไหมมันไม่ได้หยุดรถนะมันใช้แค่ชะลอความเร็วนะครับเดี๋ยวให้ดูเบรกหลังกับเบรกหน้าแล้วกันว่าระยะเบรกของเบรกหน้ากับเบรกหลังเนี่ยมันต่างกันหรือว่าระยะอันไหนมันสั้นกว่ากัน นะโจ้ขอเบรกหลังอย่างเดียว ไม่ต้องกำคลัตช์นะเบรกปกติให้รถดับไปเลย มาด้วยความเร็วประมาณ สี่สิบนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบนะครับเกินคันเร่งเบรก อ่านี่คือระยะเบรกหลัง รถคันนี้มี เอ บี เอส นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเบรกนะเราจะได้ยินเสียงตึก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 นะครับคือ เอ บี เอส มาจับปล่อยมันทำงานอยู่นะครับอันนี้คือระยะเบรกหน้าเห็นเส้นเอ่ออยู่ประมาณไหนนะจำได้ไหม เส้นใช่ไหมประมาณเส้นพอดีใช่ไหม
เลยเส้นไปหน่อย
เลยเลยเส้นไปหน่อยเนาะ นะครับอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวดู ระยะของเบรกหน้านะครับด้วยความเร็วเท่ากัน นะครับความเร็วเท่ากันนะเบรกหน้าอย่างเดียว อ่าเห็นไหม ไม่เป็นไรให้มันดับไปเลยเราจะได้รู้ ต่างกันเยอะไหม
ไม่มี
พอสมควรเลยนะครับพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ย นะครับเราจะต้องใช้งานเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วเราต้องให้น้ำหนักเบรกหน้าเยอะกว่าเพราะว่าเบรกหน้าเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าน้ำหนักที่มันถ่ายเทมันจะถ่ายเทลงโช้คโช้คลงยางยางลงพื้น นะครับคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นหลายๆคนเป็นเลยคือกำคลัตช์ก่อนเบรก ใช่ไหมกลัวรถดับ นะโจ้ เบรกถูกต้องแต่กำคลัตช์ก่อนเบรกอะนะครับมันจะเป็นอย่างนี้คือหลายๆคนอ่ะกลัวว่าเฮ้ย ถ้าเบรกปุ๊บรถจะดับ นะครับ อ่าถามว่ามันนุ่มนวลไหม เรารู้สึกว่ามันนุ่มนวลใช่ไหมแต่ถ้าถามว่าเรามาด้วยความเร็วสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเงี้ย มันไปไหน นู่นฮะ ใช่ป่ะ กว่าจะเบรก ทันเนี่ยมันอาจจะมีการชนไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเบรกนะครับเราจะต้องใช้เบรกก่อนนะครับใช้เบรกก่อนแล้วค่อยใช้คลัตช์นะอาจารย์โจ้ขอแบบถูกต้อง คราวนี้ดูแบบถูกต้องครับคือใช้ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมกัน ถ้าเขาเก่งมากก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันถูกต้อง ให้น้ำหนักเบรกหน้าเยอะกว่านะครับ ปึ๊บ อ่า ระยะมันอาจจะไกลเรารู้สึกว่ามันไกลใช่ไหมเพราะว่าเบรกหน้าเมื่อกี้ อาจารย์เขาไม่ได้ใช้ความเร็วเท่ากับเบรกหลังตอนแรกไม่งั้นเดี๋ยวมันเหินเดี๋ยวล้อหลังมันลอยนะครับเขาก็เลย save ไว้ ก็สังเกตนะว่าระยะหยุดก็ยังสั้นกว่าการใช้เบรกเดียวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขี่นะครับเวลาเราขี่บนท้องถนนเนี่ย ทำให้มันเกิดความเคยชินครับขั้นตอนแรกคืนคันเร่ง ขั้นตอนที่สองและสามทำพร้อมกันนะครับคือเบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมกันทิ้งน้ำหนักไปที่ เบรกหน้าเยอะกว่า แล้วก็มีวิธีอีกอย่างหนึ่งครับในกรณีเราเบรกฉุกเฉินนะ เวลาเราเบรกเนี่ยต้องบอกงี้นะ หลายๆคนเนี่ยเวลาเบรกแขนชอบงอ พอแขนงอปุ๊บเนี่ยมันทำให้การควบคุมรถเราเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่ายังไม่กระชับพอเพราะฉะนั้นเนี่ยการเบรกเนี่ยนะครับเวลาเราเบรก ให้เราเหยียดแขนตรง นะครับเหมือนเกร็งแขนช่วย นะครับเหมือนใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ยในการ ยึดไว้นะครับเพื่อให้รถเนี่ยมันนิ่ง นะครับแล้วเวลาเราเบรกเนี่ยมันก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอทรายใช่ไหม เจอทรายเจออะไรลื่นๆเนี่ยถ้าเราปล่อยแขนเลยเนี่ยมันมีโอกาสครับที่รถจะสไลด์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้การเกร็งแขนช่วยนะครับเวลาเราขี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เวลาขี่แขนจะงอใช่ป่ะเวลาเบรกแขนตรง ขี่แขนงอเบรกแขนตรงอยู่เงี้ย นะครับมันจะอยู่ลักษณะเนี้ย นึกออกใช่ไหมเออแต่ถ้าสมมติเราขี่แขนงอแล้วเราเบรก น้ำหนักเราก็จะไม่ได้ พอน้ำหนักไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเวลามันตกหลุมหรืออะไรมันดิ้น มันดิ้นก็ล้มได้นะครับแต่ถ้าอยู่เงี้ยปึ๊กนะครับมันก็ล็อกเลย นะครับ มันก็จะได้ระยะที่ดีขึ้นอ่ะคราวนี้ ตรงนี้นะครับ เราจะฝึกเรื่องของการใช้เบรกก็คือกลวยยางสีเขียวนะ กลวยยางสีเขียวขี่ออกมาปุ๊บ มาหยุดตรงกลวยยางสีแดง นึกภาพตามคือออกตัวมาเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งพอ ปุ๊บ และให้มาหยุดตรงนี้ เขาเรียกว่าฝึกความแม่นยำในการหยุดรถ ถ้าสมมติว่าเราขี่มาขี่แบบ จ่ายตลาดอะไม่สนโลกอะนะครับความแม่นยำในการหยุดรถก็ไม่มีพอไม่มีมันมีโอกาสที่จะไปชนท้ายเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝึกก็คือออกตัวมาปุ๊บเราจะต้องหยุดรถโดยที่ล้อหน้าไม่เกินจากกลวยยางสีแดงตรงนี้ ใช้เกียร์หนึ่งรถห้ามดับ นะครับและก็ ให้ใช้เบรก ก่อนใช้คลัตช์ นึกออกไหมคือขี่ออกมาปุ๊บเนี่ยมือจะต้องออกจากเบรกกับคลัตช์แล้วนะ
เหยียบหลังหน้าพร้อมกันเลย
ห้ามแบบ เอามาเกี่ยวไว้ไม่เอานะครับ
ครับเหยียบ
กำแฮนด์ปกติ
เหยียบหลังก่อน
พอเราจะใช้ค่อยเอื้อมมือมาใช้เบรกใช้กี่นิ้วอาจารย์บอสบอกไหม สี่นิ้วนะ นะครับแต่ถามว่า สองนิ้วสามนิ้วใช้ได้ไหมได้ครับแต่ระยะเบรกมันก็เขาเรียกว่าการให้น้ำหนักก็จะน้อยเราใช้แรงเยอะขึ้นแต่ถ้าใช้สี่นิ้วเนี่ยมันมีแรงบีบ พอมันมีแรงบีบปุ๊บเนี่ยการหยุดรถอ่ะมันจะมั่นคงกว่าระยะจะสั้นกว่า นะครับ อ่ะคราวนี้จันโจ้ จันโจ้มาเริ่มต้นจากกลวยสีเขียวให้หน่อย น่าจะเลนเดียวได้เลยมั้ง ออกตัวกลวยยางสีเขียวแล้วมาหยุดตรงกลวยยางสีแดง ผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ก่อนออกตัวทุกครั้งหันมองหลังด้วย นะครับหันมองหลังด้านขวามองเพื่ออะไร เขาเรียกว่าเช็คจุดบอดของรถบางทีเรามองผ่านกระจกข้างไม่เห็น หันมองเนี่ยชัวร์กว่า นะครับและ ท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องนะครับการหยุดรถที่ถูกต้องต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ เท้าซ้ายอยู่บนพื้นเท้าขวาอยู่แป้นเบรกนะฮะ ห้ามเอาลงทั้งสองเท้าต้องเอาแค่เท้าซ้ายลงเท้าเดียวทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายเท้าเดียว หลายๆคนเนี่ยเหยียบสองเท้าครับมันกลายเป็นว่าเราเป็นบัลเล่ต์นึกออกไหม การรับน้ำหนักก็ไม่พอครับแต่ถ้าเราทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าข้างเดียวเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ยืนได้มั่นคงกว่าเพราะว่าเท้าขวาเราเหยียบเบรกอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นรถไม่มีโอกาสไหลมือขวาเราก็กำเบรกอยู่ โอกาสรถไหลไม่มีเลยนะครับถ้าหยุดในท่านี้ได้เนี่ยเวลาออกตัวมันจะมั่นคงครับอ่ะ ออกตัวมาครับหันมองหลังเกียร์หนึ่งเกียร์เดียว เอามือออกจากคลัตช์จากเบรกนะครับเห็นไหมปึ๊บลากมาผ่อน แค่นี้ นะครับขอเอาให้ใกล้กว่านี้นิดนึง อันนี้ยังห่างไปหน่อย นะครับเอาให้ล้อหน้ามันอยู่ตรงกลวยยางสีแดงเลยอาจารย์
เอ บี เอส ชอบทำงาน เหยียบ แรงก็ได้
พยายามใช้เบรกนะครับทั้งหมดสี่นิ้วนะทำให้มันชินนะทำให้มันชินอ่าโอเคมา อ่านั่นแหละแค่นี้ นะครับจะเบรกให้ เอ บี เอส ทำงานก็ได้หรือไม่ให้ เอ บี เอส ทำงานก็ได้แล้วแต่เราแต่ถ้าสมมุติเราเบรกได้นุ่มนวล เอ บี เอส จะไม่ทำงาน เอ บี เอส เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ ป้องกันล้อล็อกถูกต้องไหม นะครับถ้าอยู่ในมอเตอร์ไซค์ก็คือป้องกันไม่ให้รถมันสไลด์ล้มอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเบรกแล้ว เอ บี เอส ทำงานนั่นหมายความว่าเราใช้เบรกใดเบรกหนึ่งมากจนเกินไป จนมันเหมือนกับว่า เซ็นเซอร์มันรับความตกใจของเราได้ว่าเฮ้ยเราตกใจแล้วเบรกอ่ะ มันก็จะทำงานแต่ถ้าสมมติเราเบรกนะครับขี่มาใช้เบรกหน้าเบรกหลังอย่างที่ผมบอกเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบกับสามสิบ สี่สิบเนี่ย เอ บี เอส จะไม่ทำงาน แต่ถ้าสมมุติเราเบรกเนี่ยและ เอ บี เอส ทำงานก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ว่ากันแต่ขอว่าเราจะต้องแม่นยำก็คือให้ล้อหน้าเราเนี่ยอยู่ตรงกลวยยางสีแดงห้ามเลยนึกออกใช่ไหมฮะแรกๆเราใช้ความเร็วประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนขี่ออกมาเกียร์หนึ่งเนี่ยลากมาเลยสามสิบกิโลเมตรและหาจุดคืนคันเร่งด้วยตัวเองแต่ขอแค่ว่าล้อหน้าห้ามเลยเพราะแต่ละคนคืนคันเร่งไม่เท่ากันอยู่แล้วครับนะครับเดี๋ยวลองดูสถานีเบรกเป็นสถานีที่ยากที่สุดแล้วในการขี่เพราะว่ามันต้องแม่นถ้าไม่แม่นมันจะเวลาเราอยู่บนท้องถนนเนี่ยมันอาจจะพลาดได้นะฮะโอเคมีคำถามไหมครับไม่มีเนาะอ่ะเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะทำถูกทำผิดโอเคเอ่อตอนขี่มีตรงไหนที่เป็นปัญหาไหมปัญหาทุกตรงใช่ไหมปัญหาทุกตรงตรงนู้นมีไหม
ไม่มี
มีอีกเหรอไอเลี้ยวเลี้ยวทางแคบเงี้ยเหรอเลี้ยวกลับรถเงี้ยเหรออ๋อโอเคนะครับจริงๆแล้วการเลี้ยวกลับรถมันไม่ยากนะจันใหญ่เอาเลยไหมเลี้ยวกลับรถเนี่ย
ก็ได้ เดี๋ยวตรงเนี้ยกำคลัตช์ให้เขาดูยังกำเขาตอนไหนอ่ะ
เออกำคลัตช์ตอนไหนถามก่อน
เออ
ตอนจะดับตอนจะดับเลยเหรอ
กระตุก
นะครับคลัตช์เนี่ยเราจะใช้ก็คือพอรถมันเริ่มชะลอตัวมากๆแล้วใช่ไหมเกือบจะหยุดแล้วน่ะเราถึงคว้าและคลัตช์เนี่ยเวลากำนะกำสุดนะครับอย่ากำครึ่งๆกลางๆนะรถดับนะกำก็คือกำเลยนึกออกใช่ไหมนะครับไม่ต้องมาค่อยๆเหนียวเหมือนเบรกนะอย่าไปทำสลับด้านกันนะครับ
เร่งนิดนึง
เบรกกำหมด
แล้วก็เบรก
คลัตช์ค่อยๆกำคว่ำนะฮะ
ค่อยๆเบรกจับจังหวะเบรกแล้วโค้ง
โอเคเนาะ
ค่อยๆแตะค่อยๆใส่เบรก
อ่าโอเค
ขอขออีกรอบนึง
อ่าจันโจ้ขี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งเอาเอาหยุดตรงผมเนี่ยไม่ต้องไปถึงตรงนั้นหยุดตรงเนี้ย
สังเกตคลัตช์ครับ
เออสังเกตมือซ้ายอ่ะนะครับมาไม่ต้องเร็วมากหรอกจานแค่นั้นแหละปึ๊บเบรกเห็นไหมแค่นี้เองไม่ยากเนาะนะครับแต่หลายๆคนอ่ะพอมันทำหลายๆอย่างพร้อมกันมันจะกำพร้อมกันหมดเลยจันโจ้ขี่ไปด้านนู้นหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดินตามผมไปตรงจุดนู้นหน่อยก็ได้ครับมา
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.